สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอ่อมไก่บ้านนะคะ เครื่องปรุงก็มี ตะไคร้ หอมแดง พริก กระเทียม นำไปโขลกรวมกัน นำไปคั่วใส่กับไก่ให้หอมจนสุกนะคะ สุกแล้วก็ใส่ฟักลงไปก่อนนะคะ ใส่เกลือสองช้อนชา ใส่ฟักทองทีหลัง พอทุกอย่างสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ต้นมะกรูดก็ปลูกไว้ใกล้ๆครัวเลยนะคะ เอื้อมไปเด็ดได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส ใส่ต้นหอมหั่นท่อน ใบแมงลัก แล้วก็คนๆๆผักสลด แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ คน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 แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ชิมดู เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมไก่บ้าน อร่อยมากเลยค่ะ